น้าศิลาตีอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตีสนับจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เมโลชัวร์นะกูไม่ต้องไปแพ็คใหม่นะ
ชัวร์นะ
สังฆราชจริงๆทีละทีแล้วกัน
ติ้งฟิล
ไอ้เหี้ยอย่างฮะ
ตีกับตี
ปากดีนะไอ้เหี้ย
ตีว่าปากไม่ดีนะ
นี่นักน้าตามผมมา
เร็ว
จริง
อันนี้คืออะไรคืออะไรอ่ะ
เธอมาเท่าไร เธอไม่เคยเข้าใจ
น้าหายด้วย
โอ้
ลงมันชาร์จลงเพื่อกำลังจะชาร์จขึ้นนะ
ใช่พูดอะไรอย่างนี้กับโต๊ะ
ไม่
กลัวแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ไอ้เหี้ย กลัวแล้วที่นี่คือ WhatCity
โต๊ะอย่างนี้แหละ มัน
มัน
ก็จับได้ตำแหน่งตาม
เพราะชีวิตคือชีวิต
จะเริ่มต้นใหม่ครับ
อ้าว
เฮ้ย
มาไหลมาไหลมาดันขึ้น ตกเพื่อขึ้นตกเพื่อขึ้นตกเพื่อขึ้น
การมองครับ
ขอร้องคือว่ากูขอแล้วว่าบุญกรรมที่กูเคยมีบุญกรรมที่กูเคยมีมันกำลังกลับมาแล้วเดี๋ยวกูจะพุ่งขึ้นไป7เลย กูไม่หยุดแล้วกูจะขึ้นไป7เลยเฮ้ย
เลยพี่
สุดตีไปก็ ตีไปอยู่ออก
ไหลขึ้นมาน้อง
ไม่เป็นไร
เงียบดังนั้น
ขึ้นมาเลเวล5แล้วขึ้นมาเลเวล5แล้วมันไหลมันกำลังไหลช็อตกำลังไหลแป๊บนึง
ไปสองไหน
กำลังเริ่มต้นครับมันกำลังเริ่มต้นครับ ไปต่อเลยครับ
ผมกลัว6แบบ6เป็นลงอ่ะ
ขอร้องเถอะบุญกรรมที่เคยสั่งสมมา
6ต้อง
ขึ้นสิ
ขอร้องขอร้องขอร้อง สักหน่อยนึง
เลยครับดวงกำลังมาครับไปต่อเลยครับ
บุญที่กูเคยมี
คิดว่า
ขอให้มันมาลงที่สนับเถอะ
300เหรอพี่
1,300 ล้าน
เฮ้ย
ไม่ เฮ้ยไปต่อเลยครับดวงกำลังมาครับ
โอ้ยขนลุกเลย ขนลุกเลย โอ้ยอย่าตกก็พอ อย่าตกก็พอครับ
ได้ฟ้าครับ
ในวันนั้น
ใช่ไหม น้องก็เปิด
มันขึ้นไม่ใช่เหรอ
ที่จะบาปนะถ้าพูดโอ้โหปากดีมากนะ
อุ้ยเอาแล้วไง หลายรอบจัง
พี่ก็จับได้แค่สนับแหละครับไม่ได้จับมือเขาหรอกครับถ้ากูคิดจะจับมือใครกูก็มีครับ แต่กูไม่ได้คิดไงกูไม่ได้โฟกัสไงเนาะเข้าใจใช่ปะ กูไม่ได้คว้าคนซีซัวมาเป็นเมียนะเว้ย
พี่สาวคิดว่าไงไม่ติดเลย
คิดว่าตอนนี้น่าจะ ใกล้ถึงหลอก7แล้วครับ
ใกล้ถึงความฝันแล้วนะ
ไอ้ลูกคิดไว้เบเนาะเหลือเท่าไหร่
มันเงียบแบบมันน่ากลัวมากอะ
เป็นความเงียบที่ดังที่สุดในใจฉัน
เนี่ยเดี๋ยวก็ดังแล้วแต่งตุ๊กแตง
เฮ้ยไวเบหมดว่ะ
จบ
เฮ้ยไวเบเหลือ10 ก้อน
ได้อีก5 ทีละ ไข่มุกเหลือเท่าไหร่ นั่น
ย้ายโลไปชื่อจืดเหรอ
ไข่มุกมี
น่าสนใจ เอานะต่อเหลืออีกกี่ที
ไม่ตอบเป็น
โอ้โหเฮ้ย
งาน
ไปบอกเร็ว
ไปเล่นโก้
เป็นไงพี่
ฮะ
เป็นไงบ้างพี่
มึงถามเอากวนตีหรืออะไร
ถามจริง
กูเหลือเลเวล4
ไม่ใช้กันแดดหรอ
ใช้ ตลอด
ไม่กลับมาทำไมนะ
หมด หมดไวเบหมด
เดี๋ยวมีอีก3 อันนะรอก่อน
โอเค
แปลว่าที่อิวมันอวยพรรอบเมื่อกี้แต่ว่าลดไป2 ขั้น
700ใช่ปะเรา
นอนอยู่แหละจริง
ลอย
ครับพี่ ครับพี่
กำลังตามไป
ลอย
ครับพี่
กูเริ่มสงสัยแล้ว ว่าทำไมเวลามีพวกมึงกูถึงตีไม่ติดเลย
ไม่เกี่ยวพี่มันเป็นดวงผมเองก็ยังตีไม่ติดเลย
ไม่ใช่ มึงทำอะไรกู
ไม่ทำครับพี่แต่ว่าอันนี้ผมให้ดูพี่อนาคตพี่ไงให้ดูแบบคร่าวๆอนาคตพี่แบบเห็นปะพี่พอเห็นภาพอ่ะ
ฮะ
พี่พอเห็นภาพ
ตอนเนี้ยกูมองไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้กูมองไม่เห็นที่อะไรเลย ไอ้ลอย
ครับพี่
กูต้องการรูป กูต้องการรูปที่กูสั่งให้มึงทำ ถ้ามึงตามให้กูไม่ได้ภายในวันสองวันนี้นะเดี๋ยวมึงมีปัญหานะ
ผมอันนี้ไปแล้วพี่ผมบอกพี่ไปแล้วแต่ว่าไม่ต้องรอ
รออะไร
ต้องรอนั่นแหละพี่ต้องรอขึ้นแบบก่อนหรือเปล่า
หืม
ต้องรอขึ้นอันนั้นก่อนหรือเปล่าพี่
เออกูไม่รอกูต้องการลูก
อ๋อโอเคพี่งั้นเอาด่วนให้
ไปมาหาคุณนะต่อ3 4
กี่ทีนะ
3ค่ะ
ถามเหรอ โอ้ โห หนึ่ง การแตก100ติดแน่นี่95ยังไม่ติดเลย100%เป็นไปไม่ได้หรอกครับมันคงไม่มีการแตก100หรอก
อิ๋วเลย
มีการแตก100ก็ติดหมด
มันตรงหนูเห็น หนึ่งคนสองคน สายตาไม่ดี
ตีให้เด็กมันดู ตีให้เด็กมันดูไงว่าอะไรนะ ว่า ไอ้สนับอันนั้นอะโคตรคุ้ม หน้ากูซีดแล้วตอนนี้
หนูว่าวันนี้หนูน่าจะนอนน้อยไป
ครับ พี่ก็ไม่ค่อยได้นอนเหมือนกันครับ
อย่างน้อยก็ต้องกลับมา5แล้ววะ
ติ้งตอง
มึงเอาคืนไป
ต้องผมตี
กูไม่ตีแล้ว มึงเอาไปให้หมดเลยเหลือเลเวล2
โอ้หนักจัดหนักจริง
ไป
วันนี้รถสอบขั้นสองรอบเลยเหรอนี่
ไป
มาเชฟ
เอาของคืนไปให้หมดไป
ปฏิบัติการพิเศษ
ง่ายพี่
ปิ้งปอง
ดูคนต่อไปกันนะคะว่าจะเป็นมาเชบ้าหรือจะเป็นมาเชดำ
อิ๋วตีสวนไป
ตีสวนไปเลยค่ะ
ผมว่าไอ้เหี้ยนายกเนี่ยแหละ มันปั่นประสาทผม
จะลุ้นก็หมดความลุ้นก็ตรงนี้แหละ
เหมือนหนูวันนั้นไงลูก
ตีดิ
ไอ้เหี้ยลอย ว่ามึงอะแปลกๆละมึงแปลกๆละ มึงมาทำให้กูไม่ติด ดิสเองคิดว่าไงความจริงดวงพี่ไม่ได้แบบทุเรศขนาดนี้
ใช่ครับคือมันเงียบมาหลายรอบมากเลยอ่ะ
นะครับน้ำมีพอไหมครับน้ำ
อะไรนะครับ
น้ำมีพอตีไหมครับ
ให้พรเดียวกับที่มันให้น้าเลย
ยังไงก็แตกครับไม่ต้องห่วง
โอ้โห
เพราะที่นี่คือวอซิตี้ ความชิบหายมารวมอยู่ที่เดียวกัน บายดีลอย
ไป
แม่ง
ไปแล้ว
เป็นไงคะนะคะ
เดี๋ยว โชคดีครับ
ไอ้เนี่ยไป
โอนแล้วนะ
มันตะโกนอะไรเหรอมันไม่ได้
โอ้โหไอ้เหี้ยแตกครับแล้วพี่แตก
โอ้โทษทีครับโทษทีครับ
ขอโทษครับ
โทษครับ